สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหึงพาเมียไปร่วมวงกินเหล้าเมากลับบ้านลุงวัย51คว้าปืนยิงข้างหลังเพื่อนบ้านร่างพรุนตายคาสวนกล้วยนะครับ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2559 พันตำรวจเอกชัยณรงค์ บุญด้วงผู้กำกับการสภ.เมืองยโสธรรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในสวนกล้วยที่ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลยโสธรเจ้าที่กู้ภัยฮุก31ร่วมกันชันสูตรพลิกศพ ที่เกิดเหตุพบศพนายวิสัยฉินพาดอายุ 48 ปี เลขที่ 86 หมู่ 7 บ้านเหมือนแอตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรถูกปืนยิงนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในสวนกล้วยหน้าบ้านพักของตนเองส่วนผู้ลงมือก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านหลบหนีไป ก่อนหน้านั้นแล้ว จากการตรวจสอบโดยรอบและชันสูตรพลิกศพของผู้ตายพบมีรอยกระสุนหลายรูบริเวณแผ่นหลังและศีรษะจนเลือดไหลนองเต็มพื้นโดยมีนางดำเสกสิริอายุ 70 ปีภรรยาผู้ตายส่งเสียงร้องไห้ ขณะที่เจ้าที่กู้ภัยห่อศพด้วยผ้าขาวและยกศพสามีขึ้น รถไปผ่าพิสูจน์หัวกระสุนที่โรงพยาบาลยโสธร จากการสอบถามนางดำภรรยาของผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนนั่งเล่นอยู่บ้านของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันได้ยินเสียงปืนดังตุ้มขึ้นหนึ่งครั้งจึงรีบวิ่งไปดูที่บ้านพักพบสามีนอนจมกองเลือด อยู่ในสวนกล้วยหน้าบ้านแต่ไม่พบเห็นผู้ก่อเหตุจึงแจ้งให้เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยเหลือแต่สามีได้เสียชีวิตแล้วนะครับเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์กล่าวว่านายสุนทรมูลบุตรอายุ 51 ปีอยู่บ้านเลขที่ 44 หมู่ 7 ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธร วิ่งถืออาวุธปืนยาวไม่ทราบชนิดออกจากจุดเกิดเหตุ ก่อนหลบหนีไม่ทราบไปไหนเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสภ.เมืองยโสธร ได้ออกตามหาอย่างไร้วี่แวว ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากความหึงหวง เพราะเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา ผู้ตายพร้อมภรรยาได้ไปเยี่ยมญาติในพื้นที่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรห่างจากบ้านกว่า 30 กิโลเมตรโดยมีภรรยาของนายสุนทรผู้ก่อเหตุ ขอติดตามไปด้วย จนกระทั่งมืดผู้ตายและนางดำภรรยาจึงกลับ และพาภรรยาของนายสุนทรกลับมาบ้าน ในขณะที่ภรรยาของนายสุนทรมีอาการเมาเหล้า และพูดจาฟังไม่รู้เรื่องทำให้นายสุนทรเกิดความหึงหวงไม่พอใจผู้ตาย ที่พาภรรยาของตนไปดื่มสุรากลับมาจนเมาแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกัน ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านนะครับจนกระทั่งมาช่วงสายวันนี้ขณะผู้ตายออกไปดาหญ้าอยู่ในสวนกล้วยนายสุนทรผู้ก่อเหตุนำอาวุธปืนยาวไม่ทราบชนิด ยิงไปยิง ย่องไปยิงผู้ตายนะครับทางด้านหลังจนฟุบเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ